สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาทำนะครับ นี่เลยกับแกล้มสงกรานต์เนาะ กุ้งดองน้ำปลานะครับ โอ๊ตจะไม่แบบ เขาเรียกนะ จะไม่ล้างแล้วก็เอามาจิ้มกับซีฟู้ดนะ โอ๊ตจะดองน้ำปลาไว้เลยนะครับ สัก 3-4 ชั่วโมงเนาะ นี่เลยเรามาเตรียมนะครับ มีแค่นี้เองง่ายๆเลยนะครับทุกคน น้ำจิ้มก็ทำไว้แล้ว นี่เลย แล้วเอากุ้งนะครับ มาแกะเปลือกเขาออก โอ๊ตจะเอาหัวไว้นะครับ เพราะเนื่องจากมันตรงหัวอร่อยมากเวลาดอง เพราะเราไม่ได้แบบแกะแล้วกินเลยเนาะ เราดอง นี่เลย เราแกะออกเรียบร้อยแล้วเอากุ้งนะครับ ไปผ่าหลัง โอ๊ตจะไม่โชว์ผ่าหลังเนาะ เพราะมีของมีคม นี่เลย เรียบร้อยสะอาด ล้างน้ำโซดานะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็ตัดตรงขากุ้งออกนะครับ ตรงหัวเขาอะเรียบร้อย เราก็จะได้หัวกุ้งมันๆ นี่น่ากินไหม แล้วเสร็จแล้วนะครับ เราได้กุ้งมาเรียบร้อยแล้วล้างทำความสะอาดอย่างดี เรามาตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยน้ำปลานะครับ น้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้นะครับ เราเคี่ยวเขาสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอเราเคี่ยวเสร็จนะครับ ทุกคนเรามาพักเขาไว้ให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะไม่ดองทั้งร้อนๆนะ เราจะตั้งให้เขาผึ่งมาให้เย็นนิดหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วเราเอากุ้งที่เราเตรียมไว้ พอเขาเริ่มเย็นแล้วเราเอากุ้งที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่น้ำดองเราเข้าไปเลย นี่นะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็แช่ตู้เย็นไปประมาณถึง 3-4 ชั่วโมงนะครับ เราจะกิน โอ๊ตไม่ใส่ถุงมือนะครับ เพราะโอ๊ตกินเองนะครับทุกคน พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลยเตรียมมะระนะครับ กับผักแกล้ม เป็นไงครับ น่ากินไหมครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ และติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอตัวไปกินกุ้งก่อนนะจ๊ะ